สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวพา พี่น้องนะครับมาดูงานอีกเคสหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเคสยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับ ในลักษณะสี หมดสภาพนะครับแลกเกอร์ร่อนพองลักษณะแบบนี้ สีหมดสภาพแลกเกอร์หมดสภาพ ร่อนพองซีดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นรถลูกค้าที่เข้าตามคิวนะครับ เอาเข้ามาซ่อมแก้ไขชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นเดียวก็คือฝาหน้า ก็ถอดออกมานะครับ ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ เหมือน เคสทั่วไปนะครับ เคสยอดฮิต ฝากระโปรงหลังคา จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ อันนี้เป็นแลกเกอร์ที่เคยซ่อมสีมาแล้วนะครับ แลกเกอร์โรงงานก็ก็เป็นนะครับ ถ้าอายุการใช้งานนานนะครับรถก็ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมที่รถคันนั้นจอดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ารถออกมารุ่นเดียวปีเดียวกัน ทำไมคันอื่นเป็น เอ่อทำไมของเราเป็นแล้วคนอื่นไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะ สิ่งแวดล้อมที่เราจอดรถด้วยนะครับ บางคนอาจจะจอดตากแดดตากฝนจอดกลางแจ้งไม่มีที่ร่มกันแดดกันฝนอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นแลกเกอร์เก่าแลกเกอร์ใหม่นะครับ ถ้าเป็นแลกเกอร์ซ่อมมาใหม่ เกรดคุณภาพต่ำมันก็จะไปไวนะครับ ก็จะไปไวแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเคมีภัณฑ์ด้วย นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องอ การแก้ไขเราจะทำยังไงนะครับ หน้าแลกเกอร์อย่างนี้นะครับ ผมเคยซ่อมไปแล้วโดยที่แบบวิธีแบบ ขัดขัดแค่พอเอา หน้าแลกเกอร์ออก ไม่ลึกไม่ลึกมากไม่ถึงชั้นรองพื้นอย่างเงี้ย มันยังมีเชื้ออยู่นะครับ ปรากฏว่าแก้ไขไปได้แป๊บเดียวนะครับ พวกเนี้ยก็ดึงสีที่เราทำมาใหม่น่ะลงไปซีดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การแก้ไขที่แบบหมดจดเลย ไม่ต้องถึงขั้นลอกสีนะ นะครับ สภาพชั้นล่างเนี่ยยังดีอยู่ แต่ว่าชั้นที่เขาทำทับมาใหม่เนี่ย เราต้องเอาออกนะครับ ตัวเคลียร์แล้วก็ตัวสีแดง ที่อยู่ชั้นล่างนะครับ เราต้องขัดออก เราต้องขัดเปิดตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ จะรองพื้นหรือไม่รองพื้นต้องดูใต้ชั้นสีแดงนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่า มันเป็นสภาพไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องปั่นพวกนี้ทิ้งให้หมดก่อนนะครับ ด้วยกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับสองร้อยสี่สิบขัดเปิดหน้าผิวตรงนี้ให้หมดไปนะครับ ตัวเคลียร์แล้วก็ตัวสีแดงเอาชั้นนี้ออกให้หมดชั้นที่มีปัญหาชั้นที่เขาทำมานะครับ เพื่อไม่ให้ปัญหานี้กลับมาเกิดอีกแล้วแล้วเราก็ใช้เคมีภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพนะครับ อายุการใช้งานมันก็จะทนทานกว่านี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่เบื้องต้นก็แจ้งไว้ก่อนว่าต้องปั่นไอ้พวกนี้ทิ้งให้หมดก่อนด้วยกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบ นะครับ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับ ช่างหนุ่มครับ